สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อคนโสด และคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกร ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวธาตุดินค่ะได้แก่ชาวพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน ชาวกันย์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็นไวซ์เวอร์ซ่าได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ คนโสดค่ะ และคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร และยินดีต้อนรับชาวสองเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายเป็นคนโสดนะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สิบเหรียญนะคะ <coughs> ไพ่ The Lover ค่ะ ไพ่เด็กถือดาบนะคะ และเป็นไพ่ Emperor ค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ที่เป็นคนโสด ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ กับชาว <coughs> ธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุม มีธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุเดียวกันกับคุณ แล้วก็มีชาวราศีเมษลัคนาเมษด้วย อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณหรือน้อยกว่าคุณ คือมีความต่างในเรื่องราวของอายุค่อนข้างที่จะมากๆนะคะ เจ็ดปี สิบปีขึ้นไปอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้เนาะไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น สาเหตุตามหน้าไพ่นะคะ เบื้องต้นเนาะที่ทำให้คุณและเขากลายเป็นคนโสดซึ่งกันและกันนะคะเอ่อหนึ่งเลยสาเหตุหนึ่งเลยนะคะ ก็คือความต่างนั่นเอง ความต่างที่มีช่องว่างระหว่างกัน นะคะ แล้วช่องว่างนี้ไม่สามารถที่จะเติมเต็มได้นะคะ สองนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นเพราะว่ามีใครคนใดคนหนึ่งที่ไม่โสด คือมีเจ้าของอยู่แล้ว นะคะ เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าโดยที่เราอาจจะรู้หรือไม่รู้มาก่อน พอ เรื่องมันเกิดขึ้นปัญหามันเกิดขึ้นนะคะ เลยตัดสินใจที่จะตัด ทิ้งไปแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันอืม เนาะ เอ่อบางคนก็ เป็นในเรื่องราวของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ฝั่งเขาไม่ชอบเราผู้ใหญ่ฝั่งเราไม่ชอบเขาประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คืออในอดีตที่ผ่านมาเนาะสาเหตุนะคะเบื้องต้นที่ทำให้คุณและเขากลายเป็น ต้องต้องทำให้คุณกลายเป็นคนโสดนะคะ ส่วนคนโสดที่มีคนคุยเนาะในอดีตที่ผ่านมานะคะ บางคนเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น long distance relationship นะคะเป็นเป็นคนไกลนะคะ ทำให้อาจจะยัง ไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้นะคะประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะกับกับคนโสดเนาะและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ <coughs> ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่ Temperance ค่ะ ไพ่ Justice ค่ะ ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ The Star ค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะที่เป็นคนโสดเนาะและเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เอ่อบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ไม่มองว่าสำหรับคนคนโสดแบบโสดสนิทเลยอะนะคะ มันมันมีคนเข้ามาไหมก็มี อืมแต่ว่า คุณจะเลือกที่จะ ตอบรับหรือเปล่าเท่านั้นเอง นะคะ แต่คนที่คุยกันอยู่เนาะในเรื่องราวของสถานการณ์หรืออะไรต่างๆไม่มองว่า เอ่อจะยังไม่ได้มีการคืบหน้าไปมากกว่าที่เคยเป็นอยู่นะคะ ยิ่งถ้าใคร คุยกับคนไกลแล้วอะค่ะคุยกันผ่านทางโลกออนไลน์เนาะก็ยังคงจะมีสถานการณ์ที่คงเดิมอยู่นะคะอืม หรือคนโสดบางคนก็ ยุ่งวุ่นวายกับชีวิตของตัวเอง วุ่นวายกับการเปลี่ยนแปลงความเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะจัดการชีวิตของตัวเองโดยที่อาจจะไม่ได้ โฟกัสในเรื่องของความรักแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในส่วนของความรู้สึกของคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน กับคนคนนั้นที่คุณคุยอยู่นะคะ มาดูกันค่ะว่าคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันนะคะ ขอดูของชาวธาตุดินก่อนเนาะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่มีคนคุยค่ะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่นะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ <coughs> ไพ่สี่ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ High Priestess ค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ที่เป็นคนโสดมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่ เอ่อ คุณ <coughs> ยังอยากที่จะสื่อสารอยากที่จะคุยกับคนคนนี้นะคะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณคาดหวัง ที่อยากจะเริ่มต้น ที่อยากจะ <coughs> ทำให้มันดี ทำให้มันมีอนาคตนะคะ ขออภัย เอ่อ คุณยังอยากประคับประคองคนคนนี้ ยังอยากประคับประคองความสัมพันธ์นี้ เพราะคุณคาดหวังให้มันมั่นคงในอนาคตนะคะ แต่ถ้าถามว่าจะเปิดตัวจะอะไรไหม น่าจะยังมากกว่านะคะ คุณยังรู้สึกว่ายังมีอะไรหลายๆอย่างที่ยังจะต้อง ทำความรู้จัก ยังจะต้อง สนิทสนมกันปรับตัวกันมากกว่านี้อะค่ะ อืม ส่วนหนึ่งคุณก็ยังไม่ได้ไม่ได้มั่นใจอะไรมากมาย นะคะ ประมาณนี้ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนคนนั้นค่ะ คนที่คนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คิดถึงนะคะ คนที่คุณคุยอยู่นั้นนะคะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ห้า ถ้วยนะคะ <coughs> ไพ่อัศวินถือดาบค่ะ ไพ่เก้าถ้วยนะคะ และเป็นไพ่สองเหรียญ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวราศี มิถุนตุลกุมนะคะธาตุลมเนาะ มีชาววันจันทร์ค่ะ นะคะ มีชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น คนคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขายังไม่มั่นใจในตัวคุณ เขายังไม่แน่ใจในตัวคุณ รวมถึงเขาคิดว่าคุณอาจจะไม่ได้คุยกับเขาแค่คนเดียวก็ได้ นะคะ อืม เขาคิดว่าคุณน่ะมีเสน่ห์ เขาคิดว่าคุณมีคนล้อมรอบตัวคุณตลอดเวลา ซึ่งบางครั้งบางทีตัวเขา ตรงเนี้ยทำให้เขาไม่มั่นใจว่าตัวเองมีคุณสมบัติพอไหมนะคะ ที่จะทำให้คุณสนใจ อ่ะ มาแนวน้อยใจนะคะ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะเป็นไพ่ห้าเหรียญนะคะ ไพ่คิงถือดาบค่ะ ไพ่ควีนถือดาบนะคะ และเป็นไพ่ไฮราแฟนต์ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่เป็นคนโสด และเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในส่วนของเอาคำนะคะสำหรับคนที่โสดแบบโสดสนิทเลยเนาะ แน่นอนค่ะ มีคนมาตามตื้อตามจีบ คุณแน่นอนนะ แต่ไม่รู้สึกว่าคุณจะไม่ได้เปิดโอกาสให้กับคนเราเหล่านั้น ไม่ชอบไม่สนไม่เอาอะไรประมาณนี้ปฏิเสธ ทุกรายการไปนะคะ ส่วนคนโสดที่มีคนคุยนั้นนะคะ ไม่มองว่าจะมี มี สถานการณ์ที่จะต้องงอนง้อพ่อแง่แม่งอนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือ ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของคำพูดแล้วก็อารมณ์ นะคะ เนาะประมาณนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้มีการพัฒนามากไปกว่าที่ จะ เลื่อนขั้นจากคนคุยไปเป็นคนรักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะไพ่ควีนถือไม้เท้า <coughs> ไพ่ เก้าเหรียญนะคะ ไพ่สิบไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ Empress ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะที่เป็นคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน <coughs> ในส่วนของคำแนะนำไพ่บอกว่ารักตัวเองเถอะอืมรักตัวเองเถอะ เมื่อคุณรักตัวเองเป็นรักตัวเองได้รักตัวเองได้ดีนะคะคุณจะสามารถที่จะเลือกคนที่รักคุณ ที่เป็นตัวของคุณที่เป็นตัวของคุณเองอะนึกออกปะแล้วมันจะไม่เหนื่อยเลยนะคะดังนั้นเราต้องเป็นเวอร์ชั่นที่ดี ที่สุดให้กับตัวเราก่อน แล้วเราจะสามารถที่จะเลือกเฟ้นเลือกสรรสิ่งที่คู่ควรได้นะคะเป็นกำลังใจให้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเอ่อเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอด ไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ